สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนหนอมนาคราชคนเดิมมาแล้วครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้หนอมนาคราชหยิบพระพายกุมารมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันอีกรุ่นครับเป็นพรายกุมารของหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่จังหวัดระยองครับซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทิมเนาะครับเนาะผมก็ได้มามากมายหลายองค์ครับผมซึ่งผมจะหยิบมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผมมีสองเนื้อเนาะครับเนาะมีเนื้อปัดหน้าทองมีลงเนื้อดำลงยาเนาะครับเนาะเป็นพรายกุมารเจ็ดรอบของหลวงปู่สินนะครับซึ่งสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับพระรุ่นนี้ก็มีค่อนข้างเยอะครับผมค่อนข้างเยอะนะตามที่ผมรู้มาก็ค่อนข้างเยอะนะครับรุ่นนี้มีหลายเนื้อครับมีหลายเนื้อนะครับมีหลายสีมีสีชมพูล้วนก็มีมีสีเขียวก็มีนะครับสีเขียวก็มีครับแต่สีเขียวผมได้แบ่งเช่าให้เพื่อนฝูงไปหมดแล้วครับองค์นี้ครับเป็นเนื้อชมพูครับเป็นเนื้อชมพูปัดหน้าทองปัดปัดทองนะครับเนาะปัดทองปัดทองสวยงามครับผมมีมีหมายหมายเลขครับองค์นี้จะมีหมายเลขนะครับองค์นี้จะมีหมายเลขด้านล่างครับหมายเลขด้านล่างบางองค์จะบ่มีนะครับเนื้อปัดปัดหน้าทองแบบนี้ครับผมนี่องค์องค์นี้องค์นี้มีหมายเลขนะครับองค์นี้มีหมายเลขนี่บางองค์จะไม่มีนะครับบางองค์จะไม่มีนะครับผมเช่ามานี่เนื้อแบบนี้ครับนี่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 แบบนี้เนี่ยองค์นี้เนี่ยนี่เดี๋ยวองค์องค์องค์นี้เนี่ยจะไม่มีหมายเลขนะครับองค์นี้จะไม่มีหมายเลขเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับนี่องค์นี้จะบ่มีหมายเลขครับผมองค์นี้จะไม่มีหมายเลขนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเป็นเนื้อเดียวกันแต่ไม่มีหมายเลขนะครับองค์นี้นี่นี่ครับหมายเลขบ่มีครับผมแต่ส่วนมากจะมีนะครับส่วนมากจะมีนะครับส่วนมากจะมีแต่สององค์ผมผมได้มานี่สององค์ครับสององค์นี้จะไม่มีหมายเลขนะครับสององค์จะไม่มีหมายเลข number สององค์จะไม่มีหมายเลข number นี่ครับ ไม่มีนะครับ ขาดว่าบ่มีครับนี่ ไม่มีนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเป็นพระที่สวยงามครับเป็นพระที่สวยงามนะสององค์นี้สวยงามมากเลยล่ะนี่ ส่วนด้านหลังครับด้านหลังขององค์นี้ครับแปะจีวรครับ จะแปะจีวร ฝังพลอยเนาะครับเนาะแปะจีวรแล้วฝังพลอยนะครับนี่โอ้ยสวยงามพี่น้อง สวยงามมากนะครับหลวงปู่สินนี่ครับฝังพลอยนะครับนี่นี่นี่ฝังฝังพลอยนะครับ ฝังเศษพลอยนะครับ นี่ครับสององค์นี้จะไม่มีหมายเลข number นะครับส่วนองค์อื่นๆน่ะจะมีครับ องค์อื่นนี่จะมีนะครับหมายเลข number เป็นพระที่น่าเก็บด้วยครับพระ พายกุมารครับหากใครศรัทธาในองค์หลวงปู่ทิมองค์หลวงปู่สินก็สามารถเก็บสะสมบูชาได้นะครับมาดูอีกองค์ครับผม มาดูอีกองค์คือหลวงปู่สินเหมือนกันครับลงเจ็ดรอบลงกากยาเนื้อดำลงยานะครับ ลงลงกากยาครับผมลงกากยานะครับสวยงามอีกองค์ครับส่วนองค์ดำนี่ มีหมายเลข แทบทุกองค์เหมือนกันนะครับนี่นี่หมายเลขด้านล่างครับผม หมายเลขด้านล่างนี่ครับมีแทบทุกองค์นะครับมีแทบทุกองค์หมายเลขนี่ คมชัดเลยครับอุ้ย น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับนี่ครับด้านหลังด้านหลังไม่ได้แปะจีวรนะครับไม่ได้แปะจีวรไม่ได้ฝังพลอยนะครับ แต่ลงเหมือนเป็น สินหญ้าหรือเป็น อันนี้ไรจักอย่างนะครับเนาะ เหมือนดอกไม้โปรยเนาะครับเนาะโอ้ยสวยงามครับพี่น้อง ส่วนนี้มาให้ผมนี่ผมมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็มีมากมายหลายองค์นะครับนี่คือผมเลี่ยมเก็บไว้ครับองค์นี้ผมเลี่ยมเก็บไว้นะครับ เนื้อปัดหน้าทองล้วน ซึ่งปัดหน้าทองล้วนเนี่ยอันนี้คือนี่เห็นไหมต่างกันนะครับอันนี้ผมเลี่ยมเก็บไว้เก็บไว้ใช้เองเก็บไว้แขวนเองนะครับส่วนหลวงปู่สินอีกรุ่นหนึ่งครับ นี่รุ่นหนึ่งรุ่นนี้ผมเช่ามาแพงนะครับ เช่ามาแพงในในในตอนนั้นนะผมจำได้ผมเช่ามา องค์นี้ผมเช่ามาเก้าร้อยนะครับองค์นี้เช่ามาเก้าร้อย มาอัดกรอบไว้ครับผม อัดกรอบไว้สวยงามเลยครับ ฝังพลอยฝังตะกรุดทองสองดอกครับผม องค์นี้เช่ามานานเลยเช่ามานานและสวยงามมาก ส่วนองค์อื่นๆครับส่วนองค์อื่นๆก็เหมือนกันนะครับหลวงปู่สินนี่ผมมีมากมายหลายหลายองค์ครับ ผมผมซึ่งผมเช่ามานี่ก็โอ้หลายสิบองค์ครับ หลายสิบองค์น่าน่าน่าจะเป็นกล่องนะครับน่าจะเป็นกล่องเลยแหละน่าจะเป็นกล่องเลยก็เหลือประมาณนี้นะครับเช่ามายกกล่อง นี่ครับ เนื้อแบบนี้จะมีหมายเลขทุกองค์นะครับ จะมีหมายเลขทุกองค์ โอ้ยสวยงามครับ หากไผศรัทธาก็เก็บสะสมบูชาได้ครับ วัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่สินก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับ เลือกเก็บเลือกหาเอาครับพี่น้อง เลือกเก็บเลือกหานะครับ สายจังหวัดระยอง ซึ่งผมก็ได้มาครับ ได้เช่าได้จองมานะครับ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เหลืออยู่กับผมตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เกือบสิบองค์ได้ครับ เกือบสิบองค์ได้ ตีไปสิบองค์ครับพี่น้อง สิบองค์ได้ ตีไปสิบองค์นะครับ ตีไปประมาณสิบองค์ อยู่กับผมประมาณสิบองค์ครับ เป็นเนื้อดำ ส่วนมากจะเป็นเนื้อดำนะครับ เนื้อปัดหน้าทองก็จะมีแค่สามองค์นะครับ เนื้อปัดหน้าทองจะมีแค่สามองค์ มีสององค์ที่ไม่มีหมายเลข และมีหนึ่งองค์ที่มีหมายเลขนัมเบอร์นะครับผม สวยงามครับ น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา หากใครศรัทธาในองค์หลวงปู่สิน หลวงปู่ทิมก็เก็บสะสมบูชาได้ครับ วัตถุมงคลสายต่างๆของหลวงปู่ก็มีมากมายด้วยครับ มีเหรียญ มี โอ้หลายอย่างครับ อยู่ที่ศรัทธานะครับ ผมก็ขอฝากช่องนะครับ หนอมนาคราชคนเดิมทาง YouTube ครับ ฝากเบิ่งฝากแยง ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันครับ มีอย่างดีๆผมจะเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษากันครับ อาหารการกิน สถานที่การละเล่น ต่างๆครับ ถ้ามีโอกาสจะถ่ายทำมาให้ดูนะครับ ส่วนวันนี้ดูขุนแผนหลวงปู่ทิมเจ็ดรอบ ซึ่งสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ ราคาแรงเท่าไหร่ผมไม่รู้ ผมรู้นะตอนนั้นผมเช่ามา ก็ยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับผม ฝากน้ำเด้อครับ ฝากเบิ่งฝากแยงครับ เดี๋ยววันหลังผมจะหยิบพระรุ่นอื่นๆ องค์อาจารย์อื่นๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ คอยติดตามครับทาง YouTube นะครับ หนอมนาคราชคนเดิม มีสิ่งดีๆให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม วัตถุมงคลสายต่างๆครับ คอยติดตาม คอยเบิ่ง คอยชมครับ มีมากมายหลายรุ่น คอยติดตามครับ รอชมกันนะครับ ว่าผมจะเอาพระรุ่นไหนมาให้ชมบ้าง คอยติดตามนะครับผม โอ้ย วัตถุมงคลต่างๆ มีมากมายแล้วก็แกะให้ดูแทบทุกองค์เลยดีกว่า ให้ทุกองค์เลยดีกว่านี่โอ้ย สวยงามครับพี่น้องนี่นี่ นี่เทียบกันนะครับ สององค์เนี่ย สวยงามครับผม นี่ครับ ต่างกันนะครับ ต่างกันตรง สีนะครับ ต่างกันตรงสี อันมีสีสิแปะจีวรฝังพลอยเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ผมสิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะ ผมก็ฝากเบิ่งฝากแยง ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันนำครับนำ ทางหนอมนาคราช คนเดิมครับผม ฝากเบิ่งฝากแยงนี่เด้อพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอบารมีองค์หลวงปู่สินจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามผมที่เบิ่งวิดีโอนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆเงินไหลนองทองไหลมาถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสุผู้สุคนครับสำหรับมื้อนี้หนอมนาคราชคนเดิมหนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ไปแล้วครับผมไว้พบเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าวิดีโอหน้าว่าผมจะเอาพระรุ่นไหนมาให้ชมชอบหลักทักมากครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ